คนเชียร์คนเชียร์ฟุตบอลเนี่ยมันจะเชียร์อยู่ทีมเดียวแล้วมันไม่ไม่เปลี่ยน
มันจะโดนแล้ว
อ่า
ใช่
เป็นไหมคุณคุณเชียร์ตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าคุณเคยมีเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่ ไม่เคยเปลี่ยน
ทำไมคุณถึงมาเชียร์แมนยูก่อน
ตอนนั้นถ้าถ้าจะเป็นสมัยเด็กเนี่ยแล้วผมไปดูนัดหนึ่งนัดที่ ผมจำไม่ได้ว่านัดอะไรนะแต่เป็นนัดชิงนี่แหละ คือเหมือนประมาณว่ามันทดมันยิงได้ตอนประมาณทดนัดบาดเจ็บอ่ะ
อ่า อ๋อแบบจังหวะสุดท้ายแล้วนาทีสุดท้ายแล้วอ่า
ใช่ใช่ เหมือน เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่า Fergie time
อ่า
อ่า
อ่านั่นแหละผมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยทีมเนี้ยมันสู้ไม่หยุดดิ
อ๋อ อ๋อสู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอย
ใช่ไม่ยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนนะ
ก็เลยดูใช่ ก็บอกแล้วไงเมื่อก่อนนะ
เออ <laughs> เดี๋ยวนี้เรื่องเรื่องปัจจุบันเราปล่อยให้เป็นเรื่องของปัจจุบันไปเราคุยเรื่องในอดีตดีกว่า เป็นของผมผมก็ชอบอาร์เซนอลเพราะไอ้ทีมไร้พ่ายแหละยุคอองรี
อ๋อ
เออแต่หลังจากนั้นก็ก็ไม่ค่อยได้คะแนนดีอะไรเท่าไหร่ ซึ่ง ก็เคยคิดนะว่าในเมื่อแมนซิตี้มันได้แชมป์มาโดยตลอดทำไมกูไม่เปลี่ยนไปเชียร์แมนซิตี้เลย
อืม
จะได้แบบไหนๆผมเชียร์ทีมไหนมันก็แพ้ เผื่อแมนซิตี้มันจะได้แพ้บ้าง
เออ
<laughs> เออโอเคโอเค